อารมณ์เหมือนตื่นเต้น วันนี้มาเอง เคาน์เตอร์แอร์เอเชียอยู่ตรงไหน เครื่องออก 10 โมงครึ่ง เครื่องออก 10 โมงครึ่ง เขาเรียกอะไรนะ แล้วก็ เขานัด 8 โมง อ้าวนี่ไงแอร์เอเชีย เขายังไม่เปิด ติดต่อสอบถาม อันนี้เขาเปิดกี่โมงก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้เขาเปิดกี่โมงอันเนี้ย
8-9 โมง
8-9 โมงเหรอคะ